สวัสดีค่ะ คุณอยู่กับช่างต้อมบาดาลนะคะ วันนี้เรามาติดตั้ง แผงโซล่าเซลล์และพร้อมลงปั้มนะคะ ปั๊ม 1,500 วัตต์นะคะ 8 แผ่น นี่นะคะ เวลาเที่ยงนะคะ แผงโพลี เราใช้แผง 335 วัตต์นะคะ แผงโพลี นี่ เก็บงานส่งมอบงานเรียบร้อย ตัวนี้นะคะใช้ปั๊มโจไดนะคะ ระบบ ACDC นะคะ บิดเอาเองนะคะ อยากใช้ไฟฟ้าก็บิดหาไฟฟ้า อยากใช้ แสงแดดก็บิดหาแสงแดด ตัวนี้นะคะทำงาน 3,300 กว่ารอบ เวลาเที่ยงครึ่ง นี่นะคะ น้ำ อันนี้เราลงลึกไป 80 เมตรนะคะ 20 ท่อน อันนี้นะคะ อันนี้เขาเจาะบ่อ ไว้แล้ว แล้วก็ให้เรามาติดตั้งให้นะคะ ตัวนี้ ลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจนะคะ สามารถติดต่อสอบถามได้เลยนะคะ แล้วตัวนี้เป็นกล่องใหม่ล่าสุด ทำได้หมดนะคะ บ่อเก่าบ่อใหม่นะคะ ฝากกดแชร์ กดไลค์ กดติดตามผลงานนะคะ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ ขอบคุณแฟนเพจนะคะ ที่ติดตามผลงานกันนะคะ สามารถสอบถามได้นะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่โทรมาสอบถามเรา ยินดีให้คำปรึกษานะคะ เราไกลเกินเราก็ไม่ได้ไปนะคะ ต้องขอประทานโทษด้วยนะคะ เราอยู่อำเภอปากช่องนะคะ จังหวัดนครราชสีมานะคะ ตัวนี้นะคะเราใช้เหล็กกัมมันไนต์เสาหน้า3เสาหน้า3นี่ อันนี้ไม่รู้ตาน้ำมันเป็นกับตาน้ำนะคะ ลูกค้าได้เห็นแล้ว เห็นน้ำแล้วก็พึงพอใจแล้วค่ะ เดี๋ยวมันก็ใสของมันเอง นี่นะคะ อันนี้ใช้แดดอย่างเดียวนะคะ เรายังไม่มีไฟฟ้าเข้ามาเนาะ ลงลึกไป 80 เมตร น้ำไหลเต็มท่อนิ้ว 2 นะคะ ท่อหย่อนลงก็เป็นท่อนิ้ว 2 นะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามผลงานนะคะ ขอบพระคุณอย่างสูง วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ